โอ้ โอ้ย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 เอาไปแต่มอดแทบบาทนี่ โอ้โธ่
เพื่อนนี่เนาะ
เต็มกระตาเนาะ โอ้ ไปผู้เดียวก็มานอยู่เนาะไปผู้เดียวกันเนาะ
โอ้ยไปพุ่นมันก็มีแล้วสอง
มีบ่โอ
เต็มกระตาดีเนาะ
้ ทางเจ้านี่ก็บ่มีงบอย่างเพิ่มเติมติ
มันยังบ่มีเนาะพี่น้องมีแต่สังกะสีค่าช่างแล้วก็ยังบ่มีเลย
เอามีแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทานได้เนาะอยากให้เป็นสะพานบุญให้เนาะหรือว่าอยากชดช่วยเข้ามาเพิ่มเติม ทางน้องแววตาทั้งบ่าวต้าทั้งบ่าวเวียดหรือว่าทุกๆคนเนาะ ทีมงานทั้งเขาอ้ายเพิ่นอย่างแล้วแต่พี่น้องเอ้ย ถือว่ายินดีต้อนรับอะไรกันเนาะ เพราะว่าผู้ใดได้มานํผู้ใดก็เป้าหมายก็คืออยากให้เฮือนสาวต้าแล้วนี่แล้วเนาะอยากให้สาวต้าแล้วนี่ได้เฮือนพี่น้องเอ้ย โถพี่น้องเนาะถือว่า ผ้าพล ตกลงมาโหยหำเนาะ ถือว่าผ้าพลดีช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ยอดมะม่วง ตะนุ่มแล้วก็ถอนแล้วเนาะ โอ้ตัวนี้นี่มีหลายงาขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ หนึ่งงาสองงาสามงาสี่งา ห้างาหกงาเจ็ดงาแปดงาพี่น้องเอ้ย พอมันสิออกตามตุ่มตามันนี่เนาะ ว้าโถแปดงา เอาพี่น้องเอ้ยถือว่ามานลีกับผ้ากับผลนี่เนาะ มาเฮือนสาวต้าแล้วมื้อใด ฝนตกโหยห้ำคูเทือพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะบัด กลับออกเมืองมื้อใดก็โลดค่าอึกทึก FC เพิ่นจะว่าจะไปค่ำมามืดหลายเด้อว่าซั่น อันนี้แหละพี่น้องเนาะ ทำมาตอนเช้าบัดนี้ตอนเช้าบัดดำให้ดำนาเนาะตอนเที่ยงมาบัด มาเวียกงานที่ฝนตกจะว่าโอ้ยเอาพี่น้องเอ้ย จังใดเนาะทางบอต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขู่สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็ขึ้นมา อัปเดตเบิ่งเนาะบ้านเฮือนตะนุ่มพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยัง ขึ้นใส่สังกะสีเนาะแต่ว่ายังบ่สำเร็จ FC เพิ่นยังว่าโอ้ยสุมเจ้าคือบ่ไปเบิ่งเวียกเบิ่งงานแหน่ว่าซั่นคือบ่ไปเบิ่ง ก็โทรถามกันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ โทรถามกันมีหยังก็เช็ครายงานกันอยู่แต่ว่าโทรบ่ได้ขึ้นมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ซื่อเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอุปกรณ์หยังเฮาก็ มีให้เพิ่นเรียบร้อยเบิดแล้วสินะมันขาดมันเหลือจังใดก็เนาะจังจวดจาดขึ้นมาอีกก็ได้ถ้าเฮามีเวียกไปทางใหม่เนาะพี่น้อง ฮะไปพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นโหยห้ำแฉะแฉะอยู่ โอ้ย ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ใส่ ไอ้ช่างเขาแล้วบ่ดำนะ โดยสบายดีเด้อโดย โทรถามจังว่าห้วยฝนตกแห้งคือกันทั้งนี้กับฉันปาโท
เช้าก็ยังบ่แล้ว
ป่าต้นป่าตรงบ่ได้หลายปะโทบ่
ยังบ่ยามลงเลย เดือน9เดือน10หมดแล้ว
โดยโอ้ยบัดข่อยบ่ได้แล้วได้
เพิ่น
พอได้ปีก
บ่าวเวียดได้อยู่ นี่ก็ตัดแล้วก็ไว้ให้ตานุ่มแล้วไว้เฮ็ดอันข้อไก่ มุงบนไก่ไข่ <laughs> อันนี้นี่เป็นความผิดบ่ต้าเองตัวนี้
เวลามุงเขาก็ ทำอยู่กันก็ได้
เพราะว่า บ่าวต้าจื้ออยู่ในคลิป แม่นๆอันนี้เฮ็ดอันบอล เอาอาบน้ำมาน้ำมุงกันสบู่ซะอย่างนะ
แม่นเฮ็ด
เพราะว่าช่างเพิ่นนี่ช่างเพิ่นอันเขียนให้นี่4 เมตรกับ5 เซน
อ้าวบัดนี้ความผิดผู้ใดบัดนี้
อันเนี้ย ความผิดบ่ต้านี่ฮะเพราะว่า
เอ้า เจ้าสั่งเท่าใดก็ สั่ง4เมตร50
แม่น 4 เมตร 50
โอ้ ข่อยก็ว่าอยู่
ตั้งบอกเพิ่นนี่ได้มื้อนั้นน่ะเพราะว่า ยันเฮาชาวว่ามันสั่นน่ะดีกว่ามันสั่นมันสิยากอะนะ
เอายาวกว่า เออ
เพราะว่าช่างเพิ่นน่ะเขียน5
โดยสบายดี
เซนแต่อันบัดนี้เจ้าของขายสังกะสีนี่เพิ่นว่า4
โดย
เมตร50 เซนบ่ก็เลยโดยน้ำเพิ่นไปเลยสินะคิดว่า ถ้าว่ามันผิดก็ผิดบ่หลายดอกเพราะว่าสมมุติว่า5 เซนเนาะสมมุติว่าเพิ่นเขียน50 เซนบัดไปบอก5 เซนมันสั่นนี่มันสิยากนะ
แม่นยาวให้ไว้ก่อน
เพิ่นว่า 5 เซน
แม่
สิประมาณนี้แหละ
ก็ถือว่า
คือว่านี่ 50พี่น้องตัดออก 4 48ได้บ่ตายนี่
บ่หลายปานใด คือกันแต่ก็คือกันกับไม้โซล่าเนาะ ไม้โซล่าก็เว้าแล้วเว้าอีกก่อนพี่น้องเอ้ยจังหน่อย ผู้เพิ่นเบิ่งคลิปบ่สุดบ่ช่วยก็เพิ่นสิให้ก่อนนะ
โดย
คือพอเพิ่นให้ซื้อมาโลดเหลือก็บ่เป็นหยัง เอาเมื่อแล้วบ่ บ่ ถ้าดึงออกได้เป็นไดโดย
ระวังแค้นขนมเด้อ
เดี๋ยวได้บ๊ายบาย
เนาะเอาให้ช่างเพิ่นนั่นแหละถือก็แก๊กก็แก๊กอยู่สิดอก
แกก็แกอยู่ใช้ของข่อยบ่ได้มีบ่
โอ้ในรถพุ่นแหล้วเนาะ
เอ อ
มีสาวตาเพิ่น
โอ้น้ำส้มนี้
นี่ของสร้างกะ
โดยขอบใจขอบใจ
บอลลูนขวดหนึงเนาะอยู่หันสิใช้บอลลูนตัว
ตะนุ่มเราไปหาเฮ็ดแล้ว
บ่อยู่ช้ำเนาะ
แม่
นี่ของสาวตาเพิ่นนี่สมๆนี่ ฮัลโหล
พืชบาดนี้เนาะ
เฮ็ดอะไรอยู่ โอ้เอาท่าต้นกล้านอนเนาะพี่น้อง
ให้ไปนอนมันจังบ่ชอ จะสั่นแหละอ้ายเนาะ รับเลยบ่สำหรับลงมาพี่เราก็ได้เนาะ
ลงมาพี่เลยซะ
เว้ากันอยู่ลุ่มพี่เว้าอยู่เทิงนั่นเพิ่นตื่น
บ่นุ่มแม่นไปหาเฮ็ดติเด้อ
อืม
เฮ็ดแล้วก็ว่าสิเอาหน่อไม้มาเลย
โอ้
หน่อไม้บ่
นี่แหละแล้วก็คือบ่าวต้าเว้าแหละไม้โซล่านั่น ถ้ามันเหลือแล้วก็เก็บไว้หรือว่าอยากส่งเพิ่นก็เอาคืนคือเว้ากันมื้อนั้นแหละเนาะสาวต้าเนาะ จังหน่อยสิว่าอ้าวเป็นจังไดคือมาสั่งมาหลายมาเกิน โน่นนี่นั่นเพราะว่า
ค่อยทวนเบิ่งอัน คือว่าแล้วเนาะอันนั้นมันเป็นเจียอันชื่อเนาะบ่แม่นเจียอันสั่ง
แม่น คือสังกะสีก็ราคาเก่าสังกะสีนี่ก็บ่พออันละ2แผ่นบ่แม่นอันละแผ่นพอดีเป็น2แผ่น ตัวยาวนี่
แต่ว่าเอา5เส้นแม่นบ่หรือว่าตัวสั้น5เส้นนะ
บาดนี้เฮาจักอะเด้ใส่5เซนก็พอดีอยู่เอา5เซนเลย
เพราะเพิ่นได้ตัดหลายเติบอยู่เนาะ
แม่นเพราะว่า
เพราะมื้อนั้นน่ะมื้อสั่งน่ะสับสนอยู่เนาะ อันละ 5เส้นบ่หรือ 50เส้น
แม่นมันเพิ่นเขียน 5เพิ่นเขียน5เซนแล้วก็เป็นหยังบ่ต้าคือโอเคเลยแหละย้อนว่าถ้ามันยาวเล็กๆน้อยๆนี่ก็บ่เป็นหยังดอก
แม่นเพราะว่าทางผู้เพิ่นช่วยมาเพิ่นก็บ่ได้ซีเรียสนะแนวใดก็ได้
แต่ว่ามันบ่ถึงนี่มันยาก
เออเอาที่อันที่ว่าไว้แล้วมันแก้ไขบ่ได้เดะ
บ่ถึงมันยาก แม่น
ยาวไว้ก่อนก็ยังดีกว่า
แต่เพิ่นพอเพิ่นบ่ได้โทรมาหาเจ้าบ่สาวต้า โอ้ยันว่าเนาะเรื่องไม้นี่ เรื่องไม้โซล่าใช่ป่ะพ่อ
โทรศัพท์เฮาก็บ่
โอ้เดี๋ยวสิลมก็พอเพิ่นอยู่ใช่ป่ะบัดมันเหลือพุ่นละ แต่ว่าเนาะ จะมันเหลือก็จะว่าเพิ่นมาเอามาแก้เอาก็อยากส่งก็ส่ง หรือว่าเก็บไว้ก็บ่เป็นหยังเนาะว่าเจ้าของห้านเพิ่นก็เว้ากันอยู่เด้ ขอเพียงแต่ว่าอย่าเฮ็ดมันหัก อย่าแกะเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาบ่ทันแกะมันบ่หักอีหยังแล้วก็
แก้บ่เฮ็ดฮักบ่มีอิหยังที่ว่า ตำหนิเพิ่นก็เอาคืนเนาะพี่น้อง
แม่น เอาคืน แต่คือสังกะสีนี่แม่นบ่พออย่างละ2
อย่างละหนึ่งเนาะ
อย่างละ1เป็น2แผ่น
แต่ว่าเพิ่นสิมาส่งให้เนาะได้บ่หรือว่า
แม่นมื้ออื่น
มีคนไปแก้เอาบ่ มีบ่รถไปแก้
คันว่ามีผู้ไปแก้เราสิได้ไวกว่า
แม่นเราสิได้ไวเด้นั่นตามคิวแน่บัดนี้เนาะ
แม่น
บ่มีรถไปแก้ รถเพิ่นก็แบบประมาณไถนา
บ่ โอ้
บ่แม่
แต่ว่าสำรถไถมันก็ต้องได้พาดไม้
คันสิเว้าก็มันแก้บ่ได้ดอกรถไถเราน่ะ
แม่นต้องได้พาดไม้จังซั่นแหละมันหัก
มันเดือ
พอบ่ต้าเคยแก่มาให้กับทางวัดเพิ่น หักแผ่นหนึ่ง
เออ
หักกลางเลยได้เพราะว่ารถเฮามันสั่น
เด้อมันดิ้นนะเนาะ
ดังสีมันยาวแม่น
เอ้ามาอีกแล้ว
บ่ตาเอ้ยเพิ่งแต่ฮอดเนาะ
ชมของอ้ายเพิ่นว่ายันฝนตกยันเมื่อบ่ได้แล้วอันนี้เนาะ
อันนี้แหละเพิ่น
ฮอดอีหลี
จอดเรียนสลายคือกันนั่นเพิ่นก็ได้
พี่น้องเอ้ยก็
แต่ว่า
มื้ออื่นพู้นแหละถ้าที่ว่าบ่ตาโทรหาทางร้านเพิ่นเนาะร้านสังกะสี
แม่นเพิ่นว่าตอนบ่าย เพิ่นสิมาส่งว่าซั่น จังได๋สงบสังกะสอกสังกะสีเจ้ายังพอยังเหลืออยู่บ่
ยังอยู่
โดยยันว่าเนาะยันว่ามันจังใดกะ
อ้ายขออนุญาตเด้อลืมเลย
โดย
โอ้ลืม
ว้ายไปได้แม่ไปได้แม่ โอ้ยเนาะ
พากันเว้าเนาะ
โอ้ย
ดีจาง
เนาะเนาะ โอ้ปอโท พระเอกหนุ่มเพิ่น กำลังมาเนาะ ได้อยู่บ่ไปหากินนี่ โอ้ โอ้ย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 เอาไปแต่มอดแทบบาทนี่ โอ้โธ่
เพื่อนนี่เนาะ
เต็มกระตาเนาะ โอ้ ไปผู้เดียวก็มานอยู่เนาะไปผู้เดียวกันเนาะ
โอ้ยไปพุ่นมันก็มีแล้วสอง
มีบ่โอ
ได้เฮ็ดเต็มกระตาดีเนาะ
้ เพิ่นว่าไปพุ่นน่ะมีผู้หาช่อยเด้เพิ่นเลยหมานเพิ่นว่า
โอ้มีคนหาซอยมาตีแล้
<laughs>
ว สาหาละไม่ผู้ว่าหา
บ่เฉพาะจังได้บ่หลายเนาะเฉพาะจังได้บ่หลายปานใดเด้ เพราะมอแต่พากันงัดกันอยู่แถวกอไม้พู
สบายดี
โอ้
โอ้พี่เฮ็ดเป็นแต่แซ่บ
นี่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 
ได้หยัง
นี่นี่ตัวนี้
อันนี้บ่หน่อไม้มาต้อนข่อยนะ
ของมากวาต้าได้เนาะนี่
นี่ ค่อยคะแนนดอกว่าสิได้
แม่ครับ
จะว่าเท่าลีก็มัน เฮ็ดเพิ่งนี่จะว่าเท่าลีมันบัดมันแกงนี่มันจะคือนอน
แม่นแม่น
มันจะคือนอน
สีเหลืองเนี่ยเจ้าก็มา
บ่อยากปานใด
บ่ปานใดบ่
ทำดอกจุ๋มๆแล้วคักอยู่
เราก็เฮ็ดออกช่วงนี้
เนาะ
ตอนนี้แม่แล้วก็ไปหาได้หน่อยนึง
ได้เนอะ
บ้าน ว้ายฝนตกพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
แต่นุ่มคือเอาไปเฮ็ดนี่มันบ่เปื่อยบ่ถึกผลนี่ พอรถไฟไหลเข้ามาอีกแล้วอ้ายเพิ่นบ่ โอ้ ใครอยู่เฉพาะสิได้อันลากได้ดึงกันออกนำมื้อนี่ ยังสองคัน ยังคันหนึ่งเนาะ โอ้บ่ใช่ตีนน้ำมาเลย <laughs> ฝนนี่คือว่าเฮ็ดใส่คู่มือแท้ฝนนี่บัดยามช่วงตกก็ได้
ก็ฮอดเดือนเลย
เนาะ ฮอดเดือนฮอดยามตกแล้วโอ้ยบ่ได้ขาดชาย อิหยังน่ะโอ้ โอ้ อันนี้คือไม้ตัวทีมเหลือบ่ ยังมือเดือนยังเทิงมันนี่ยัง1 2 3 4 5 6เหลือ6ตัวเอาไว้ให้ตานุ่มเกาะ
ของเราไว้ให้เกาะตะนาว
เกาะเสียมออก
ว่าตะนันก็ได้อีกดอก ลักทางสองลัก
โดย
เกาะบ่ดังไฟดังหยังได้
ยามฝนตกลิ้นเนาะเพราะว่าเฮือนเฮามันบ่แล้วดอก ยังบ่แล้วง่ายดอกเฮือนนี่แต่ว่าบ่มีงบ เข้ามาต่อก็ห้วย ยันหลังคานี่แหละก่อน แต่ว่าเป็นอะไรแต่ว่าอันดินนี่ต้องได้มาน้ำอีกบ่บัดยามนี่
พอแล้ว
ฮะได้บ่เห็นไหมมีแต่เอาเขามาเสริมเนาะ มาเสริมมันแน่น แน่นคืออยู่ ดินทราย ตะนม มีแผนสิเฮ็ดหยังอยู่บ่ไม้โซล่า สิเฮ็ดหยัง
อันเด้เฮ็ด โต๊ะเฮ็ดเตียงไว้แล้ว
เฮ็ดเตียงเตียงก็หักแล้ว
ผา
โอ้ผาเทียง
แม่น
ผาเทียงผาเฮือน ใครอยู่ฉัน อ๋อเนี่ยรถเพิ่นน่ะยางน้ำโรนหมุนแล้วอ้าไป
โฟวินติบืนสองล้อ
เนาะ โฟวินสองล้อ
แม่นวุ้นสี่ล้อแล้วรุ่น
เฮ็ดได้แต่หนุ่มสิได้ยาอันสิได้ยางน้ำๆคือเพิ่นนี่ บ่ได้ฝันดียังบ่เมื่อคืน
จักแหละ บ่
โอ้เนาะ เห็นว่าจันถือเลขนะ อ๋อโธ่ว่า ถือ50,000
อืม
ถือหลายเลย
ถึกสามโตบ่
คือนี่แม่นเศษมันแล้วเนาะ
แม่น
เหลือเก็บไว้ นี่ชาวว่าเศษกับเศษยาวทำนี่รถนะคักอยู่
คักเฮาก็ต่อได้
คักอยู่จะว่าตัวมันก็ลิกลิกตอกโพดนี่ก็
ตัวนั้นบ่ได้แล้วตัวนั้น
จะว่าเห็ดตังบัดฮัก
ข้อยว่าสิเฮ็ดตู้ใส่ถ้วยคำอันนั้นมัน
โอเคแล้วจะเห็ดเป็นบ่
แม่นก็ บ่เป็นก็เฮ็ดพอได้ไว้แล้วก็อย่าแล้ว
นี่นะใส่ถ้วยใส่จอกตั้งนอกตั้งน้ำฮะนี่เห็ดเป็นชั้นนะแต่เนาะ
แม่น
เห็ดเป็นชั้นตั้งเอาบอนวางถ้วยวางอย่างนะ
ไม้ อันนั้น
ก๊อตนี่เนาะงามเด้
ได้แน่
ตัวมันสั่นเราก็ตัดผ่าครึ่งอันนี้มันไ
โดย
ม้เส้น
สังกะสีเด้แต่มันเหลือบัดนี้สิมีแผนการเฮ็ดแบบใดได้
โอ้มันบ่อึดดอกนะเฮ็ด
มุงบอลอันไว้สมบูคือว่าตาพ่อแหละ
แม่น
<laughs> บน เวลาก็ต่อกันเฮ็ดข้าวเป็ดข้าวไก่ได้เด้อ
เหลือ แม่เพราะว่าสร้างเพิ่นจดน้ำเจี้ยนะ5 เซนเนาะแต่ว่าตา เพิ่นถามว่า50 เซนบ่
60เซน
โดยน้ำเพิ่นเลยนะ
50เซนบ่หรือ6 50เนาะ
ก็
ใครกว่ามันบ่พอมันก็เผลอๆแบบสมมุติบ่พอเนาะ
จะมันสั่นนี่มันต่อบ่ได้ดิสังกะสีมันยากมันบาง
แม่นบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
เฮา ไปจอดต่อกับหัวยาวอีกแล้ว
อืม
นี่เด้มันพอดีแล้วมุงหลังคากับมันพิสูจน์ให้เลย ฝนตกมาใช้รถนี่หัวบ่หัวกระจักรถนี่
ลองอัน
เช็คกันเลย
นั้น
ฮะ
อันนั้นลองเบิ่งอยู่เว้นบ่มันหัว
ยังไม่ย่อยตี
ยัง
ยังค่ะบ่นี่ไม่ยังค่ะ
เฮ้ย
มันด่างคือบ่
ดังซื่อ
ด่างคือบ่
ยังบ่เห็นดอกครับฝนตกแฮงการเมื่อคืน
อ๋อ เพราะว่าเฮือน เพื่อนน้องปลาเห็นน้ำคลิปเบาเวียดป้าโท
สิปลายบอนผู้ใด
10 กว่าบอด
ย่านว่าเพิ่นอันนั้นหันนั้น ว่ำแฮง
เพราะว่าถ้าเฮาเต็กแฮเกินไปมันก็อันนี้เนาะ
แม่นมันว่ำแล้วมันก็
มันว่ำลง
น้ำค้างแล้วมันก็ซึมเข้า
โดย เอาพอดีตึงๆนะว่าอะไรก็ได้
พอดีแหวนมันตึงก็พอ
เป็นนั่นแหละอันไอ้ช่าง น็อตนะพอบ่ โดย เอาเพิ่มอีกเท่าไหร่
ไม่พอ
เบิ่งอยู่ห่าเนาะมันจังสิได้บอกเพิ่นทีเดียวสินะ น้อยยังน้อยบัดอ้าวน็อตเบิดโจะชื่อน็อตอีก
โอ้ยตัดอยู่นี่
ฮะ
น็อตคือว่าอยู่เทิง
นี่ อันนี้จักแผ่น
บ่ได้ลงมาวัน
อันนี้แผ่นชันมันติตุ
อาจจะเป็น
นี่แผ่นชันดีเพราะแผ่นยาวเพิ่นมุงบ่ได้
แม่นเป็นสั่นเลย
นี่ได้แผ่นชัน
ไปสั่นก็ได้ตัดอีกเนาะ
ตัด ตัดกัน กะแผ่นชันมันนี่แล้วผิดแผ่นยาวมันถือ แผ่นผิดแต่ตัวสั้นนี่แหละ
บัวตาจะคือเป็นบัวตาใช่ปะ
พูดได้พูด
48ตัดออก
สำคัญเลยบ่ ก็วันนี้ได้สั่งกันเลย ปุกเป๊กปุกเป๊กอยู่
สั่น บ่ค่อยพลาด
เพราะว่าถ้าว่าไปยังบ่พอก็พอได้สั่งเพิ่นบาทเดียวเลยเนาะมันจังบ่หลายเที่ยวหลาย
แม่ พอสั่งแล้วมันนี่แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นยังขึ้นไปส่งสังกะสีอยู่เมืองพีน
อ๋อ
เพิ่นยังขึ้นไปเมืองพีนอยู่ ไปแล้วออกมาคันนี่เบาเฮิม ลุงเฮิมเนาะ
แม่
เห็นเดียว โธ่น้องโกกมา ผู้นั้นโหลดยางกระด้าวกระด้าวอยู่พุ่นน่ะโอ้ยว่า พอผ้าออกได้
ไปก็ยากพี่น้องเลยเนาะ
โย้ย
เขามาเลยออกยากเลย เขายากออกยากบ้านบ่หนุ่มนี่
เข้าก็ยาก
เมื่อโหลดบืนดาวดาวมันก็ขามนะยันมัน โอ้ยันมันลงคลองที่เป็นอื่น มายางกกตาลอีกป๊าด ได้ผู้ตู้อันขับรถไถนะดึงช่อยไปเลย ว่าสิมานำแต่นุ่มไปแท้มื้อน่ะว่ะ
เพราะว่ามันดินมันจนออกบ่จนโกนบ่ได้นะเดี๋ยว
มันบ่มีดินแห่เนาะถ้ามีดินแห่ปนนะมันฝืดอยู่ มันดากบัดยามแล้งเด้ห้องแค่
กลุ่มกลุ่ม
ผู้เพิ่นขี่รถจักรบัดนี้เพิ่นแล่นไวควันลูกกุกัว
แต่เก่ามันก็พอเที่ยวอยู่แต่ยังไปเฮ็ดใหม่
บัดยามนี้บัดควันโพด
เพราะดินทราย
ก็ใส่อันนี้แล้วแล้วเลยแล้วว่าเนาะบ่ตาบัดนี้หรือว่าเพิ่นยังสิเติมบ่
เด้บอนไม้นี่ โอ้อันบอนนั่นบอนจงสอดสังกะสีเขา โอ้ มงเลยบัดนี้
เตรียมตัวมุง
โธ่
เอาขึ้นเลยเนาะ แต่ว่าน็อตหยังก็เบิ่งให้เฮาเด้ออาจารย์
น็อตนี่ ลูกน็อตนะ
ฮะ
ตัวหนึ่งทงหนึ่งมันมีจักน็อต
โอ้ เฮาก็บ่ได้นับ
ถ้าว่าพ่ออยู่บ่ซะ
แต่ว่านี่ก็เอาเพิ่มอีกจักถุงนึงเนาะ
เอาถุงหนึงพอ
หรือว่าสองบ่
บ่ถุงหนึ่งก็คือสิพออยู่ดอก
ถุงหนึงก็สิพออยู่
เนาะ เอาเพิ่มอีกจักถุงนึง
หากบ่คอยเบิ่งก่อน
ใช้นักวิศวกะนะไปกล้ามึงดู
เนาะมาก้าวเบิ่ง
นักวิศวกะ จะกะอย่างเดียว
เพราะว่าพ่อเท่าใดบ่พ่อเท่าใดก็ได้บอกเพิ่นมาบัดนี้สบาย
โอ้ย
บ่เอาตะปู
จังได๋ฉันน้องแววตา ลมกับช่างเพิ่นละบ่ ค่าชุมค่าช่างนี่แหล้ว รับเป็นเงินบาทหรือเงินกีบนี่
โอ้
สะดวก ว่าแล้วได้เนาะ
เริ่มมอได้เนาะ
สะดวก กีบกะกีบสะดวกบาทกะบาทได้เนาะ
สำหรับอันค่าจ้าง
แบบว่าค่าสร้างอะนะ แบบ
ถ้าเป็นเงินบาทหรือเงินกีบ
เงินบาทเนาะโอเคเพราะว่าถ้าเอาเงินบาทเราก็สิได้แบบว่า เอาแตกเงิน
ทำแล้ว
ใช้ก็กุญแจไว้วัน
บาทให้เลยสินะ อาจจะว่าเงินกีบก็แม่นไล่ตามเรทท้องตลาดเนาะ ต้องถามก่อน
ถ้าว่าไล่ให้เราอันจะได้คือว่าบ่รับเงินบาทนี่
<laughs> กีบเลยเนาะออกแม่บาดนี้ออกได้ไหม
ตอนแรกก็เอาเป็นเงินบาทเนาะ
แม่นแม่นมันง่ายเด้เพราะว่า
มันเฮาเว้ากันได้ 15,000แต่ว่าเอาเป็นเงินกีบพันไล่นั่นไล่นี่มันเงินขึ้นเงินลงบัดนี้
แม่นแม่นแม่น 15,000จ่ายหมื่นงะ แม่นตามเรทคือว่าตาแหละ
แม่น 15,000คือเก่าเนาะ
แม่นแม่น15,000
เพราะว่าได้เว้ากันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
โด
หืม
หรือว่าเจ้ามีอันติปมีหยังอยู่บ่ซั่น
เอ้า
โอ้มัน
กับ
ก็บ่มีแล้ว
ไผไว้ซะ
ยันว่าเนาะ
เออก็อยู่ทงพุ่นละ
เอ้าจะมีแต่นั่นแหล้วซั่นเนาะ
เอ้าก็จักแล้ว
ถือว่าหลายนาทีแล้ว
โดยลายแล้ว ฮะจังใดก็ คือว่าแหละทางเจ้านี่ก็บ่ได้มีงบหยังเพิ่มเติมติ
มันยังบ่มีเนาะพี่น้องมีแต่หลังกะสีค่าช่างแล้วก็ยังบ่มีเลย
เอามีแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดเนาะอยากให้เป็นสะพานบุญให้เนาะหรือว่าอยากชดช่วยเข้ามาเพิ่มเติม ทางน้องแววตาทั้งบ่าวต้าทั้งบ่าวเวียดหรือว่าทุกๆคนเนาะ ทีมงานทั้งเขาอ้ายเพิ่นหยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ย ถือว่ายินดีต้อนรับเอาได้กันเนาะ เพราะว่าผู้ใดได้มานำผู้ใดก็เป้าหมายก็คืออยากให้เฮือนสาวต้าแล้วนี่แล้วเนาะอยากให้สาวต้าแล้วนี่ได้เฮือนพี่น้องเอ้ย มีแต่นั้นแหละฉันน้องแววตาโดยเนาะสบายดีสบายดีบ๊ายบายเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เก็บไว้เนาะไม้นี่เพราะว่าที่แรกนะว่าสิเอามา10ตับก่อนเนาะแต่ว่าพอเพิ่นว่าเอาไปโลดลูกเอ้ยว่าบ่ต้องว่า10ตอก10ตับดอกเนาะมันเหลือเฮาก็เฮ็ดอย่างอื่นสินะ มันเหลือคือเฮ็ดอย่างอื่น คือว่าตาเว้าเฮาสิสั่งอิหยังสิซื้ออิหยังเฮาก็ต้อง ถามเนาะถามทางเจ้าของเงินเพิ่นพี่น้อง ถามเจ้าของเงินเพิ่นแล้วก็ โดย ถ้าว่าเพิ่นว่าโอเคเนาะ บ่เป็นหยังเพิ่นให้ซื้อตามเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นบอก เฮาต้องเคารพในการตัดสินใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อสิแกงบ่บัดนี้สตะ เฮ็ดอันนี้กินเป็นบ่ อันนี้
เป็นให้ดังมีอย่างมันคม
เฮ็ดอังมี บ่แม่น เอิ้นคือกันอยู่บ่วะ
ยันเอิ้นบ่คือเดียว
เฮ็ดบีแย่ แม่นบ่บ่เฮ็ดบีแย่บ่ เฮ็ดบีแย่เด้อทางบ้านข้อย
อยู่พี่เฮ็ดบังมี
เฮ็ดบักมี มันก็คืออยู่มันก็คือบักมีอยู่ บัดบีแย่จักมันเป็นอะไรบ่เคยเห็นแต่ว่าได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นบีแย่กับบีแย่นะเพิ่น ชื่อดอก เพิ่น ระวังได้ตัวนี้เนาะใช้มีชบมือชบหยังใช้อยู่บ่ จวดจ้าดได้ ตัวนี้ต้องใช้เชือกที่ตัวนี้
แบ้วขึ้นเทเลสองบ่
ขึ้นเทือละแผ่นนี้แล้ว บ่แพ้มันได้
ตัวมันบ่ยาวเนาะ
พอเสร็จ ตัวเขาตัดเอาไปไหน แบบเขาตัดมันเนียบเลย
พอดีว่าตัวนี้
ต้องได้หนีบออกอีกจักหน่อย
ยังไม่ตัด
โดย
แต่มึงเยอะเด้อตัวตัดตัวตัดตัดนำเขาไว้
<laughs> นี่ มีแต่ตัวนี้เต้แบบนี้ เอาตัวนี้ขึ้นแล้วก็สำเร็จแล้วแหละนี่ พอตัวนี้ตัดแหละ
ลำมึงดูไม่ได้ตัดเด้อ ลำมึงดูไม่ได้ตัดเหรอ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ถ้าติดตามรับชมในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อหากว่าเนาะว่าพลาดประการใดว่าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาท้ายคลิปนี้ทางบ่าวต้าเองก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบมกขอบใจทางพอ อัมพรแล้วก็แม่ติ๊กเนาะให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยสุขกายสบายใจเดินทางไปมาทางใดตลอดปลอดภัยขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง รวมถึงพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบายพี่น้อง